สวัสดีครับจากศูนย์ยิ่งใหญ่ไฮเทค วันนี้เรามาติดตั้งรถ Fortuner นะครับป้ายแดงเลยนะครับ เรามาติดตั้งกล่องเพิ่มออกซิเจนเซฟพลัสนะครับ ที่บ้านของ จ่าลงนะครับ นะครับ อตอนนี้ ซึ่งเป็นค่ายทหารนะครับที่เราบุกเข้ามาเนี่ยนะครับเราก็เป็นทหารเหมือนกันนะครับแต่ แต่ เป็นโอกาสดีที่มีลูกค้านะครับสวัสดีครับพี่ลงครับ
ครับสวัสดีครับ
เป็นไงครับหลังจากการทดสอบของเรามาแล้ว
ก็
การวิ่งมานะครับพี่ลงครับหันหันมาหน่อยครับแสง
การไปทด ไปทดสอบการวิ่งเมื่อกี้
ครับ
จากความรู้สึกนะหนึ่งระบบระบบเครื่องมันจะนิ่ง
ครับ อ่าครับ
เครื่องมันจะนิ่งแล้วก็การเหยียบคันเร่งเนี่ยมันจะเบา
ถูกต้องครับ
มันไม่ต้องเหยียบลึกมากเท่าไหร่
ครับผมครับผม
เพราะอันนี้มันเป็นรถมันรถป้ายแดงอยู่แล้วแต่ความรู้สึกที่เราขี่อยู่ระยะหนึ่งที่เราเราออกมาระยะหนึ่งแล้วพอเราติดตั้งปุ๊บเนี่ยมันจะรู้สึกว่าความแตกต่างของมันเนี่ยหนึ่งทำให้เครื่องนิ่งลง
ครับ ครับ
สองการการเหยียบการเร่งเนี่ยมันให้ smooth ขึ้นมันไม่ต้อง
smooth ขึ้น
ไม่ต้องกดเยอะ
ถูกต้องครับ
กดนิดเดียวก็ได้
ครับผมแล้ว
ยอมรับว่า
อ่า
ยอมรับว่ามันมันมันเปลี่ยนแปลงให้เห็น
ครับ
เห็นสำหรับคนที่ขับนะ
ครับ
ถ้าคนไม่ขับก็ไม่รู้ว่าเพราะเรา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 ขับตลอดเรารู้ว่าเป็นยังไง
อ้าว อ๋อครับก่อนหน้านี้ได้ได้รู้แล้วว่าระดับนี้ มันเราได้ขนาดนี้
ครับ
พอติดตั้งกล่องไปแล้ว
อ่า
เรารู้รับรู้ว่ามันได้เพิ่มขึ้นมาจริง
ใช่ครับใช่ใช่
อ่าตามที่อ่าบริษัทเขาได้แนะนำมานะครับก็ ส่วนอื่นๆมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับส่วนความประหยัดเดี๋ยวขอลองกัน
ลองสักระยะหนึ่ง
รักสักระยะหนึ่งนะครับ
อ่า
อ่าครับขอบคุณครับพี่ลงครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับ